สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดศึกคนจีบลูกรักตามสืบจนรู้ว่าทอมแอบพาไปสิงคโปร์ ณวัฒน์แฉแหลกอิงฟ้าไปสิงคโปร์กับตอนอด้านมดดำเฉลยซ้ำตอนอที่ว่าคือติ๊นา ศุภนาฎโวยมารักอะไรตอนนี้ดังปุ๊บรักปั๊บจวกคนใกล้ตัวอิงฟ้าหยุดเสียมอยากให้อิงฟ้ากลับมาเป็นคนเดิมไม่ได้โกรธแต่น้อยใจและผิดหวังเรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสร้อนแรงสำหรับเรื่องราวดราม่าของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่ล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาไลฟ์สดอีกครั้งหลังจากที่มีข่าวเมาส์กันออกมาว่าอิงฟ้า วราหะบินไปพักผ่อนถึงประเทศสิงคโปร์กับสาวหล่อตอนอซึ่งระหว่างไลฟ์สดก็มีแฟนๆเข้ามาถามเรื่อยๆว่าอิงฟ้าไปสิงคโปร์จริงไหมและตอนอเป็นใครซึ่งณวัฒน์ก็ได้เล่าให้ฟังว่าผมเองไม่ค่อยสบายใจแต่ก็อยากให้ทุกคนเดินหน้าต่ออุปสรรคจะเกิดขึ้นบ้างย่อมเป็นเรื่องปกติผมเป็นคนชัดเจนผมจะไม่ปล่อยให้ปัญหาผ่านไปเรื่อยๆจนเป็นปัญหาเรื้อรังมีอะไรเราต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมตอนนี้น้องน่าจะถึงกรุงเทพแล้วคนถามเข้ามาว่าไปสิงคโปร์จริงไหมน้องไปจริงครับผมเป็นคนไม่แต่งเรื่องจะตอบเฉพาะความจริงที่ผมทำทั้งหมดผมปกป้องอิงฟ้า วราหะผมจะไม่ให้คนสิ้นคิดพาอิงฟ้าไปให้เกิดคดีมากขึ้นและสุ่มเสี่ยงมากขึ้นมีคนพยายามจะมาเป็นเจ้าชีวิตน้องผสมผสานเข้ามาที่หายไปผมมั่นใจว่าไม่ใช่ plan ของน้องฝากบอกคนนี้ด้วยนะว่าผมรู้ทุกอย่างเชิญเข้ามาคุยกับผมที่ออฟฟิศถ้าคิดจะมาวุ่นวายผมไม่สนใจหรอกครับความรักเป็นเรื่องส่วนบุคคลถ้าความรักมันส่งเสริมทำให้ดีมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้ามีความรักแล้วไม่มองกาลเทศะหน้าที่มันคือความรักที่เห็นแก่ตัวคนแบบนี้ไม่น่าคบไม่มีใครเคยบอกเลยว่ามารยาทสะกดยังไงเขาทำตัวกันยังไงลั่นรู้หมดไปที่ไหนทำอะไรกันบ้างแน่จริงมาเจอกันที่ออฟฟิศมิสแกรนด์ที่พูดเพราะอยากให้อิงฟ้ากลับมาเป็นคนเดิมรู้หมดนะว่าทำอะไรรู้หมดนะว่าพาไปไหนรู้หมดว่าอยู่กทมทำกันยังไงรู้หมดนะว่าอยู่ตรงไหนเวลาไหนแทบจะรู้ด้วยซ้ำว่าอยู่บนฟุตบาททำอะไรมันไม่ได้หล่อไม่ได้เท่หรอกจำไว้แน่จริงมาเจอกันที่ออฟฟิศที่พูดทุกวันเพราะอยากให้อิงฟ้าเป็นอิงฟ้าคนเดิมไม่ใช่อิงฟ้าที่ถูกเป่าแบบนี้ถูกสูบแสงแบบนี้ทุกคนไปสืบประวัติคนนี้มาแล้วกันว่าเขาเคยคบกับใครทำอะไรกับใครผมไม่อยากให้อิงฟ้าเป็นแบบนั้นเข้าใจใช่ไหมอย่างน้อยๆผมต้องห่างน้องไป ห้าหก วันไม่หือไม่อือเก่งมากผมรู้นะว่าคุณขึ้นเครื่องบินสายการบินอะไรออกจากประเทศไปวันไหนออกกี่โมงไปกันกี่คนผมรู้หมดไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงยังจะมาถามอีกและที่สำคัญญาติคนนี้ไปด้วยเป็นญาติควรจะช่วยกันเดิงเปล่าเลยกลับสนับสนุนชี้คนจะดังจะพังเพราะญาติและมีแฟนบอกรู้นะใครเป็นแม่สื่อระวังให้ดีหยุดได้หยุดผมถึงบอกไงที่ผมโพสต์มาตลอดควรจะฟังมาจากญาติก็มีแฟน รายชื่อที่ไปมีญาติหนึ่งคนและคนนี้อีกหนึ่งคนผมไม่ได้ก้าวล่วงเขานะบอกไว้ก่อนผมไม่ได้พูดชื่อใครแต่ว่าพักได้พักนะครับสงสารกันบ้างน้องอายุยี่สิบเจ็ดปีเพิ่งยืนได้สี่เดือนขอเวลาให้น้องได้ยืนให้มั่นคงก่อนแล้วคิดจะพักก็ได้นะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้ปกครองน้องผมก็เหมือนเป็นพ่อของน้องเด็กกำลังโตกำลังดีกำลังไปได้คุณลากเด็กมาเป่าหูออกจากบ้านแบบนี้มันไม่ดีไม่น่ารักแล้วก็ฝากไปถึงแม่สื่อด้วยนะผมรู้นะว่าใครเป็นแม่สื่อระวังให้ดีหยุดได้แล้วนะหยุดเป็นแม่สื่อบอกวันหลังถ้าตอนออยากจะพาอิงฟ้าไปเที่ยวให้มันมาทำสัญญาก่อนโดยต้องระบุเที่ยวบินชั้นธุรกิจและนอนโรงแรมห้าดาวเท่านั้นทำไมตอนอต้องมายุ่งกับอิงฟ้าพูดตั้งนานยังไม่เข้าใจเหรอผมดูแลอิงฟ้ามาอย่างดีรถป้ายแดงถ้าไปต่างประเทศหรือไปไหนมีเครื่องบินสปอนเซอร์คือต้องนั่ง business class ถ้าเป็นเครื่องบิน low cost ต้องนั่งข้างหน้าสุดเป็นคลาสพิเศษถ้าวันหลังทนไม่ไหวอยากชวนอิงฟ้าไปต่างประเทศถามผมก่อนนะผมจะให้สิ่งที่ผมต้องการเอาไปอ่านเหมือนที่ผมให้ลูกค้าที่จะเอาอิงฟ้าไปเที่ยวต่างประเทศโดยที่ไม่ทำสัญญาไม่บอกกล่าวพอผมบอกว่ายังไม่ให้ไปอย่างเช่นจะไปเกาหลีผมถูกด่าแฟนคลับมาด่าผมใหญ่ว่าทำไมไม่ให้ไปไม่ใช่ไม่ให้ไปแต่ต้องมาทำสัญญาลงรายละเอียดกับผมก่อนเป็นยังไงไปเครื่องบินแบบไหนไปนั่งชั้น economy ผมไม่เคยให้นั่งผมต้องระบุเลยในสัญญาว่าอิงฟ้าวราหะนั่งชั้น Business Class เท่านั้นนั่งสายการบินไหนก็ได้ที่ไม่ลำบากจนเกินไปนอนโรงแรมห้าดาวผมชัดเจนเพราะผมต้องการไม่ให้อิงฟ้าตกลงไปในสถานการณ์ที่ไม่ควรจะตกแต่ผมก็ถูกด่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ